ข้าวปลาแกะ หอมมาก
โอ้ my god
โอ้โหกินตายแล้วโห วันหนึ่งขายได้เจ็ดร้อยกว่าตัวข้าวปลาแกะ
สุดยอดหอมด้วย
น่ากินเวอร์โอ้โหดูดิอือหื
โอ้โห
ออือหือ
ไหวเลยครับนะ
ฮัลโหลทุกคนแล้ววันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่เช้าที่สุดในประวัติการนะคะที่เราจะถ่ายคลิปกัน Good morning ค่ะทุกคนตื่นกันหรือยัง <laughs> โอ้เงียบกริบ <laughs> แปลว่ายังทุกคนค่ะวันนี้นะเรากำลังจะไปรีวิวอาหารเช้ากันค่ะวันนี้จะไปตามหาร้านข้าวปลาแกะกันทุกคนลุงหมากรู้จักปลาแกะไหมมันเป็นปลาที่ว่ายในทะเลน้ำลึกหนึ่งแสนเมตร
อ๋อปลาแกะนี่แสดงว่าแกะมาจากก้อนหินหรือเปล่า
<laughs> สงสัยจะรู้ทันอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก็คือเขาบอกว่าอยู่สุขุมวิทสี่สิบสองค่ะก็น่าจะเดินทางไปสักครู่หนึ่งโอเคค่ะทุกคนเจอกันที่ร้านจ้ะ ปาไปกินข้าวปลากัดกัน เออช้านะเราอะ <laughs> ก็คือแมปอะน่าจะปักไม่ตรงจุดเนาะ แมปพาเข้ามาซอยสี่สิบสองใช่ไหมแล้วเราก็เห็นบรรยากาศตรงเมื่อกี้ที่แบบคึกคักคึกคักเนี่ยเดินเข้ามาลึกแล้วจนทะลุแล้วยังไม่เจอเลยก็เลยจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดมาตามเราเป๊ะเนี่ยมันต้องเดินไกล แต่ถ้าลองดูแบบในคลิปว่าเราเดินแบบมาทางไหนและขับรถตามไปได้ก็อาจจะไม่ต้องเดินเยอะขนาดเรานะคะเนี่ยอันนี้เป็นอะไรอะ hotel ตอนนี้เราเดินมาถึง The Art Hostel ซึ่งเป็นทางที่จะถึงก่อนข้าวปลาแกะถ้าปักหมุดมาตรงนี้น่าจะใกล้กว่าอืมฉลาดเจ๊ <laughs> เอาจริงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ยังไม่เห็นพี่แมวเลยอ๋อถามถามพี่บินดีกว่าพี่ขานะโทษนะคะข้าวปลาแกะอยู่ซอยนี้ปะคะ
ข้าวปลาแกะเลยมาแล้วข้าวปลาแกะเลยมาแล้ว
อ้าวเลยจริงด้วยทำไมไม่เห็นน่ะ
ไปตรงนี้นะมันจะมีก่อนก่อนถึงปากซอยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แยกใช่ไหมมันจะมีซอยเล็กๆเข้าไปอีกแยก
อ๋อมันเข้าไปในซอยเล็กๆอีก
จะเป็นร้านส้มตำ
อ่า
สมมติข้ามเป็นร้านส้มตำ
เราเราเข้าซอยทางด้านขวาเนาะ
โอเคค่ะ โอ้โอ้ยังไม่เปิดโอเค
โอเคค่ะ อย่างน้อยๆก็ยังเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ซอยไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สรุปไม่ต้องปักมา The Art Hotel กลับไป
แล้วแล้วถ้าเกิดสมมติดูแค่ต้นคลิปแล้วปักมา
กลับไปที่เดิม
Art Hostel ก็คือ
เออแบบปิดคลิปไปแล้วเพราะว่าแค่อยากได้ข้อมูลอ๋ออยู่ตรงไหนอ๋อลงมาตรงนี้ปิดคลิปเลยเห็นไหมเนี่ยถึงเป็นข้อสำคัญว่าต้องดูคลิปให้จบนะคะจะมาดูแค่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เห็นไหมบทเรียน
อ๋ออ๋ออาร์ตโฮสเทลนะ เออ
<laughs> เป็นบทเรียนใคร
ถ้าไม่เจอร้านอย่าเพิ่งปิดคลิป
<laughs> บทเรียนกูเนี่ยแหละ <laughs> ถ้ายังไม่มั่นใจอย่าพูดอย่าพูดฉลาดเจ๊ฉลาดเจ๊
อย่ามั่น
เซเลยค่ะ อะไรวะเนี่ยก็สรุปกลับมาตรงที่วินมอไซค์แล้วเนี่ย
ที่เดิม
พี่จ๋าทำไมเมื่อกี้หนูเดินมาพี่น่าจะตะโกนเรียกฉุดลังหนูให้หน่อยน้องจ๋าอย่าไปอย่างเงี้ย
น้องหยุดก่อน
ไม่มีเยอะใหญ่กันเลย นี่ไงน่าจะซอยนี้คือจริงๆก็เลยพี่วินมาประมาณหนึ่งประมาณวักหนึ่งน่าจะซอยนี้คิดว่านะเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นร้านส้มตำถ้าเกิดสังเกตร้านส้มตำก็ไม่เห็นเพราะว่าปิดอยู่นี่แหละ เซนส์มันบอกอ้ายนี่ไงใช่แล้ว ข้าวปลาแกะ หอมมาก
โอ้ my god
โอ้โหกิน ตายแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยโหนี่ไงเขาแกะตรงนี้เลย
ที่สุด ว้าว
โอ้ยนี่ไงทอดตรงนี้ อันนี้คือเป็นอาณาจักรของเขาเลยนะเนี่ยซ้ายขวา สวัสดีค่ะ ขายยังไงบ้างคะป้าข้าวปลาแกะ
กล่องละสี่สิบห้าบาท
โอ้สี่สิบห้าบาทเองเหรอ
มันถูกมาก
โอ้ถูกกว่าที่คิดนะเนี่ย
อืม
มันมีตื่นเต้นมันมีชอบกินปลาตัวเนี้ยมันมีชอบทอดกินอยู่ที่บ้าน
อันนี้ก็ชอบ
อันนี้คือเจ้าแรกเนาะทุกคนข้าวปลาแกะสุขุมวิทสี่สิบสองอ่าแล้วอันนี้คือหมูทอดเหรอคะป้าอันนี้มาใหม่สองปลาปลานิลกับปลาสลิดถ้าอย่างสองอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ก็สี่สิบห้าเหมือนกัน
เท่ากันหมดเลยทุกกล่องเลยเหรอคะ แล้วพวกอันนี้คือน้ำพริกเหรอคะ
จ้ะน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วอันนี้ขายแยกใช่ไหม
ค่ะ
เป็นชุดเท่าไหร่คะ
อย่างนี้สิบบาทอย่างนี้ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อก็คือถ้าน้ำพริกอย่างเดียวสิบบาทมีผักด้วยยี่สิบบาทเนาะคุณฟาเบลหมูบวกปลาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ยังร้อนๆอยู่เลย
ว้าว
หนูเอาชูโทนแล้วกัน
แล้วเขาก็อยากได้ชุมชน
เดี๋ยวไงเดี๋ยวคุณป้าทำให้ใหม่ก็ได้อ่ะอันนี้เอาก่อนเดี๋ยวให้ลุงมาเลือกเองโอ้ยแล้วมีหลายอย่างด้วยอยากกินตับหมูปิ้งอะไรอย่างงี้ร้านเพื่อนบ้านก็มีอยู่
ใช่มีร้านเพื่อนบ้าน
อืมนี่คุณป้ามีมือแกะกี่คนคะเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่สี่คนเดี๋ยวพวกนี้เขาว่างเขาก็ลงไปแกะด้วย
มาช่วยอีกอ๋อแต่คือ
โอ้
ต่ำๆคือสี่คนเดี๋ยวจะพามาดูโรงงานปลาแกะนะคะขั้นตอนของโรงงานนะคะก็จะมีฝ่ายผลิตนะคะในด่านแรกนะคะคุณลุงสวัสดีค่ะคุณลุงร้อนไหมคะ หากมาได้ นี่ผลิตปลาตั้งแต่ปลายังเป็นสีเงินนะคะจนปลาเป็นสีดำทองสวยอร่ามกรอบกรุบกรับ น่ากินมากคือกลิ่นที่มามาจากตรงนี้เลย
ใช่จะกินยาค่ะ
คุณลุงทอดกี่ชั่วโมงคะเนี่ยวันหนึ่ง
ได้ค่ะ
หลายชั่วโมง
อ๋อไม่อันนี้คือทั้งวันค่ะ
แต่ว่าขายแค่ตอนเช้าใช่ไหมคะ ตีสาม
ตีสองที่ลุงออกไปตกปลามา
ถ้าอันนี้มื้อเช้าอย่างเดียวอันนี้มื้อเช้าอย่างเดียวนะคะ
<laughs> อ๋อแต่ว่ารอบนึงเนี่ยคือปลาเนี่ยจะกรอบพลิกด้านเนี่ยสิบนาที อืมก็พลิกไปใช้น้ำมันเยอะๆอย่างนี้
อ๋อ
หอมมากเลย
หอมมากโอ้ย เดี๋ยวไปใกล้มันน้ำมันกระเด็น แล้วขายเสร็จประมาณกี่โมงคะลุงปกติแล้ว
บ่ายสามกว่า
โอ้นานเหมือนกันนะ โอ้เช้าถึงบ่ายสามเลย
เรามาทำไมตอนนี้
เออ นั่นน่ะสิก็เราจะบอก
เจ็ดร้อยกว่าตัว
โห วันหนึ่งขายได้เจ็ดร้อยกว่าตัวข้าวปลาแกะ
Oh my god.
ก่อนๆได้ยินว่าประมาณสี่ห้าร้อยตัวว่าเยอะมากแล้วนะหูตอนนี้เยอะกว่าเดิมแต่โชคดีเรามาแบบคือคนไม่ได้เยอะแน่นคือตอนแรกคิดว่าเลยว่าอาจจะต้องต่อคิวนานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคบางเบานะคะก็ขายถึงบ่ายสามก็กำลังคิดอยู่ว่าทำไมไม่มาสักบ่ายสองวะ <laughs> ลุงทำไมขำอย่างนั้นล่ะคะ
แล้วลุงแกะเป็นไหมปลาครับหรือว่าทอดอย่างเดียว
ทอดอย่างเดียว
อืมก็คือความกรอบความอร่อยเนี่ยก็คืออยู่ที่คุณลุงเลย
คุณลุงชื่ออะไรครับ
อืม
ชื่อร้าน
ชื่อหมาน
ร้าน
นาน
ร้าน
นาน
ชื่อลุงออกเสียงยากเลย
เรียกว่าคุณลุงสุดหล่อดีกว่าง่ายดีเนาะอ่า
ลุงเคยโดนน้ำมันกระเด็นใส่บ้างไหมครับ
โดนโดน
ร้องไงลุง
ประจำนะ
ไม่บอก
เอาเอาเนี่ย ลุงมาอีกลุงนึงแล้ว อันนี้เขาลุงมือทอดนะคะไหนลุงหมากแล้วเวลาน้ำมันกระเด็นใส่ลุงหมากลุงหมากทำไงคะ เออ ทำไมมันเบลจังอะ อ่าน้ำมันกระเด็นใส่เบลยังไง ลุงเอาอะไรคะมีทูโทนด้วยนะปลานิลปลาสลิด
อ่าเอาปลานิลปลาสลิดทูโทน
อ่ะนะเรียนแบบอีกอ่ะร้อนๆค่ะไวนะเนี่ย
นี่แหละครับ มันอยู่ตรงนี้ครับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม อุ้ยดูดิ น่ากินมากมันมีหัวหอมด้วยอ่ะอุ้ยมีมะนาวเป็นซีกเลยอ่ะ
ครับ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
อุ้ยน่ากินมาก
ราดได้ตามใจชอบไม่รู้อะลุงหมากขอชิมก่อนแล้ว
อืม โหน้ำจิ้มแบบสุดยอด
<laughs> สุดยอดหอมด้วย
น่ากินเวอร์โอ้โหดูดิไป อื
โอ้
ออือ
ไหวเลยครับนะ
คักมากค่ะ ว้าว อุ้ย
<laughs> ความแซ่บอยู่ตรงนี้
อ่าหนูจะลง
มา
TikTok ให้เลย
โอ้ไป อร่อยมากน้ำจิ้มเขาอร่อยมากขออีกหน่อยครับ
เออ
นี่ผมใส่ไม่ใช่น้อยเลยนะ
เยอะมาก
ของเขาไม่เค็ม และไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปของเขาคือ กลมกล่อมมาก
ข้าวปลาแกะสี่สิบห้าบาทลุงอะราดน้ำจิ้มไปหกสิบบาทแล้ว
<laughs> ของเขาอร่อยมาก อืม
ปลากรอบให้ลุงยังไง
กรอบครับปลา ก็คือปลาธรรมดาแต่มันอยู่ที่น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเขารสเด็ดมากแล้วดูเนี่ย ลงใส่น้ำจิ้มอ่ะ เยอะแยะเลยยังไม่เค็มอ่ะ ของเขา สุดยอด
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ทุกคนเมื่อกี้กินไปคำหนึ่งแล้ว ลืม
ขอบ
คุณกระตัง
เนาะถามแต่แรกก็จบแล้วใช่ไหม
ฮะ โอ้อันนี้เหรอคะลุงหนูกินคินดูค่ะ
ครับผม
คินดูพลัสสูตรใหม่นะคะ บล็อกแป้งบล็อกไขมันค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพิ่มเรื่องของการลดหิวแล้วก็ลดบวมค่ะ อืม
ลดพุงด้วย
ค่ะ
ลุงหมากนะตอนนี้นะลุงหมากทานไปเนี่ยตอนนี้
คุณแน่นอนเปิดไม่ออก
ปลารวมกล่องหนึ่งแล้วก็ปลากระหมูกล่องหนึ่ง
ผมต้องเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวมาฝาก พี่เลี้ยงที่บ้าน
เดี๋ยวจะหาว่าลุงขี้โม้หรือเปล่าลุงกินจริงหรือเปล่า นี่ครับ
เห็นลุงขโมยทุกคลิปไม่เคยซื้อไปให้มงให้เมียเอง
อืม
เมียแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วลดไม่ลงแล้ว
เดี๋ยวเขาสวยเกินไปเนาะเอ
เอาได้
อลุงหึง
สวยเกินไปแล้วเขาไม่อยู่กับเราไว้ว่า
<laughs>
อืม อยากหอม
ถ้าเกิดว่า
ต้องใช้กินดู
เอา
จริงๆอ่ะมันก็น่าจะเหมือนปลาธรรมดาที่ลุงบอกเนาะแต่ว่าคือกิมมิคของเขาอะเราไม่ต้องแกะเองไงคนที่ไม่ทำงานก็กินเป็นข้าวกล่องได้เลยแกะมาแล้ว อืม
เป็นไงคะ
น้ำจิ้มแบบฉันใส่เยอะมากแล้วมันเผ็ด
อืมเจ้มจน
แรงมาก แต่ที่แน่ๆลุงดูติดใจมากเลยนะไปเมาส์ของเขาไม่หยุดเลยเนี่ย
อืม อ่ะ
เหมือนเจอเพื่อนอะ
ลุงเนียนเนียน
มีใครเขาคุยกับลุงด้วยไหมเนี่ย <laughs> เขายุ่งกันอยู่นะ
<laughs>
หนูเป็นคนกินเผ็ดหรือว่าเผ็ดแซ่บมาก
อือหือ
อืมแต่แซ่บมากจริงค่ะ
แซ่บมาก
อร่อย
ดีนะราดไปนิดเดียว
หมูหมูหมูสามชั้นเป็นไงครับพี่ฟาเบล
ไม่ไหวอะเผ็ดมากใส่น้อยๆนะทุกคน
อืม อร่อยค่ะ
อย่าหาเลียนแบบ
หน้าแดงแล้วอ่ะ
อย่าราดเยอะนะคะ
เผ็ดมาก โอ้
เตือนไว้ก่อนนะคะ
โคตรเผ็ดแล้ว
มีอ่ะ
เหมือนแกล้งตัวเองปะ
ใช่
มีเป็นคนทานเผ็ดมีเพราะว่ามันยังเผ็ดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีดันใส่ของฟรีไงมีใส่มาเยอะดูดิ
อันนี้อันนี้น้ำพริกอะไรครับหมี
วันนี้มันเป็นเหมือนน้ำพริกแบบปลาร้าปะ ป้าป้าจ๋านี่เขาเรียกแจ่วอะไรอะ แจ่วปลาร้าค่ะ ปลาเขาทอดได้กรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในดูเนื้อดูเนื้อสับ ฝีมือลุงแกทอดดีมาก กินเลยนะ
ครับ ข้าวอันนี้สำหรับเช้านี้
เขาไม่เคยไม่เคยตื่น
ผมชอบตรงไหนรู้ไหมน้ำจิ้มเขา
อ่ะ
คือเขามี เปลือกมะนาวซอยใส่ไปด้วยหอมหอมมาก
อ๋อกรึบกรึบ
เออใช่
เงียบเผ็ดเงียบไปเลยค่ะ
อร่อย
สีสาสีสา
ต้องการน้ำกันไหม
ไม่ เราลุงหมากแย่งซีนเพราะว่าลุงหมากถูกใจมาก
อืม
ลุงหมากแบบขอคอมเมนต์ นี่
เฮ้ยมี item เสริม
ไอเทมเสริมค่ะ ดับเผ็ดกันเถอะมาเราอุดหนุนหมูปิ้งตับไก่ร้านข้างๆนะคะตับเนี่ยเป็นอะไรที่กัสจังชอบกินมากถ้าใครมีร้านตับย่างไม้ๆอย่างเงี้ยแนะนำแนะนำมาได้นะแจ่วปลาร้าขอจิ้มหน่อย
ยังไม่วายนะคะ
มันต้องอ่ะของมันต้องลอง
ยังยังยังต้องหาเรื่องอีกเนาะ
อืม
โอ้
แต่ให้ลุงเลือกนะ
อืมเจียวปลาร้ากลิ่นปลาร้าชัดเลย
เออ
ไปกินได้ไหมอย่างเงี้ยได้ด้วยเหรอ
ได้สบายมาก
ตั้งแต่โจ๊ะๆแล้วนะทำงานไม่ได้ครึ่งชั่วโมงตั้งแต่โจ๊ะๆแล้วนะ
เดี๋ยว อืม
นี่มาบอกว่าได้สบายมากอีก
ทำงานไม่ได้แล้วหู หูแดง
ไม่รอนะ
เดี๋ยวดูกล่องไว้ เดี๋ยวดูกล่องไว้ รอดูเลย
ไว้พีชีพแล้ว
คือเรื่องกินอ่ะพอเวลามันได้กินจริงๆอ่ะมันก็รู้สึกคุ้มค่าแหละแต่เวลาตื่นอ่ะอะไรก็รู้สึกว่าไม่คุ้ม
จริง จริงแล้วยิ่งรู้ว่าร้านเปิดถึงบ่ายสามเนี่ย
อืม โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เข้าใจปะเหมือนโดนเอามีดมาแทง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 อกอ่ะ
แต่รีบมาก็ดีไงเดี๋ยวคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
มาบ่ายก็ยังทัน
บางทีเช้าๆมันรู้สึกว่ามันได้แบบสดๆกว่าอืมคิดในแง่ดีไว้มาบ่ายไม่ทันหรอกมด
อืม อืม
เนี่ยเดี๋ยวสิบโมงก็หมดแล้วอืม
หมดแล้วนะลุง
หมดแล้วอ่ะ
อืม
ลุงเบิ้ลได้นะ
ป้าก็ให้ข้าวเยอะ
ลุงเบิ้ลน้ำจิ้มได้นะคะ
แต่กล้องนี้ไปเอาดีกว่า
หนูหนูเอาปลานิลล้วนครับป้า
จะอร่อยจริงนะ
ขอบคุณครับจีบสาวอีกแล้วลุง
เอาแล้ว
ผมจะฟ้องเมียลุงจะฟ้องเมียลุง <laughs> ลุงมาแอลป้าป้าหยอดน้ำจิ้ม พี่เขาเขินเลยผมล้อเล่นนะครับอย่าตีผมนะ
พี่ก็เขินจริง
ขออนุญาตนะครับ
พี่ไม่เขินละลุงเนี่ยนะจะเอาน้ำมันสาดเอา
หนูล้อเล่นนะแม่นะ
อ่ะแต่กล้องเราเริ่มแล้วลุงดูสิ
หยอก อ
นางบือกว่าสบายมากไม่เผ็ดจ้า
ม
โอ้โหใส่แค่นี้จะเผ็ดได้ไง
เออ
อีกอีกอย่างหนึ่งนะผมบอกให้นะว่า ปลาที่เขาทอดคือเขาไม่ทอดแห้งเกินไปไม่ฉ่ำเกินไปก็กำลังพอดีเลยฮะ
อืมพูดเอาใจใครหรือเปล่า
เออ
อืมอร่อยเนี่ยสมคำล่ำลือเลยครับคุณแม่จ๋า มีครับ
ว่า
ท้องปลานิลนี่เป็นจุดที่อร่อยที่สุดเลยนะมิ
เหรอแล้ว
จุดไฮไลท์นะ
นี่จะเล่นจะเล่นมุกไงนะจะเล่นมุกไงนะ
ไม่ใช่จริงๆมันอร่อยจริงๆท้องมันจะกรอบๆมันๆไงนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่นึกว่าต้องมีมุกตกใจ
<laughs>
เราเรียบร้อยเนาะ
วันละเจ็ดร้อยตัว
คุณป้าขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะพระเจ้าอวยพรขอบคุณค่ะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะกับภารกิจตื่นโคตรเช้า กับข้าวปลาแกะใครอยากแวะมาแวะมาได้นะคะข้าวปลาแกะสุขุมวิทสี่สิบสองเนาะก็คือคนไม่ได้เยอะจนเกินไปมาก็น่าจะได้กินเลยอะค่ะถ้าเกิดว่าว่ามาแล้วเป็นเหมือนเราเนาะแต่เนี่ยคนเริ่มมาใช่คนเริ่มมาแต่ก็จังว่าคิวแบบไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นก็คือมือแกะเขาพร้อมข้าวกล่องเขาพร้อมก็คือสามารถนำไปทานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
มาเช้า
ถ้าลุงน่ารักอะ